ทำกำไรจากการขายของที่เราไม่มีงี้เหรอ แถมถ้าราคาดิ่งลงก็ยังได้กำไรด้วย บ้านะ ประธานเหมียวพูดอะไรไปเรื่อย แล้วถ้าเราไม่มีของ เราจะขายมันได้ยังไง แต่ในโลกของการลงทุนนะครับ อะไรก็เป็นไปได้ ถึงจะไม่มีของ ถึงของจะราคาตก เราก็ทำกำไรจากมันได้ และในคลิปนี้ ประธานเหมียวจะมาสรุปแบบแมวๆถึงสิ่งที่เรียกว่า Short selling ให้ทุกคนได้เข้าใจกันง่ายๆครับ แต่ก่อนอื่นนะ เราจะต้องมาพูดถึงการซื้อขายในตลาดหุ้นก่อน ซึ่งรวมถึงตลาดการเงินตลาดทองคำคริปโตอะไรพวกนี้หมดเลย มันจะต้องประกอบด้วยฝั่งซื้อ ซึ่งเราเรียกกันว่า long position แล้วก็ฝั่งขายที่เราเรียกว่า short position เรามาเริ่มจากฝั่ง long กันก่อนแล้วกัน อันนี้มันอธิบายง่าย มันก็เหมือนกับชีวิตประจำวันของเราทุกคน ซื้อของมาแล้วก็ขายไป เช่นเราซื้ออาหารแมวมา สิบ บาท เราไปขายต่อได้ สิบสอง บาท ก็ได้กำไร สอง บาท ถ้าขายแพงกว่าเดิม ก็ได้กำไร แต่ถ้าซื้อมาแล้วจู่ๆนะครับ อาหารแมวมันราคาตก ขายได้แค่ แปด บาท เราก็ขาดทุน สอง บาท ง่ายๆ basic basic แต่เรื่องราวมันจะซับซ้อนขึ้นก็ตรงฝั่ง short นี่แหละครับ เพราะในเมื่อเราไม่มีของ แต่เราอยากขาย แล้วทีนี้เราจะทำยังไง แต่ในโลกของการลงทุนนะครับ มันสามารถใช้วิธีในการขอยืมของชาวบ้านเข้ามาขายก่อนได้ และเพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น เราจะขอพาทุกคนย้อนกลับไปช่วงโควิดระบาดหนักเลยแล้วกัน ปกตินะครับ สมมุติว่าหน้ากากอนามัยขายกล่องละ หนึ่งร้อย บาท แล้วจู่ๆเนี่ยมีโรคระบาด คนแห่กันกักตุนหน้ากากอนามัยไงครับ พอคนแย่งกันซื้อ แต่ของมันมีปริมาณน้อยเท่าเดิม ราคามันก็ขึ้นไปเป็น สี่ร้อย บาท ถึงจุดนี้นะครับ มันก็จะมีคนมองแตกต่างกันสองแบบ ยกตัวอย่างเช่น ฝั่งแรกคือนายตู่ นายตู่ก็อยากจะกักตุนของไว้ก่อน เพราะมองว่าเดี๋ยวราคามันก็ต้องขึ้นไปถึงกล่องละ หนึ่งพัน บาทแน่ๆ แต่อีกคนสมมุติว่าเป็นนายทอนแล้วกัน นายทอนครับเขามองว่าเดี๋ยวโรงงานจะต้องเร่งผลิตของ แล้วของอย่างหน้ากากอนามัยจะมีของเยอะมาก แล้วราคามันก็จะตกกลับมา หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิม ถึงจุดนี้เป็นฝั่งนายทอนที่มองว่าหน้ากากอนามัยราคามันสูงเกินจริง นายทอนครับก็เลยไปบอกกับนายตู่ว่าเฮ้ยตู่ตู่เพื่อน เราขอยืมหน้ากากอนามัยก่อนได้ปะเดี๋ยวเราให้ค่ายืมเลยกล่องละ ยี่สิบ บาท แล้วอีกไม่เกิน สาม เดือน เรากลับมาคืนให้ ฝั่งนายตู่เองครับก็มองว่ามันก็ไม่เสียหายอะไรนี่หว่า ได้เงินมาฟรีๆกล่องละ ยี่สิบ แล้วอีก สาม เดือนข้างหน้า เราก็ได้หน้ากากอนามัยคืนมา ค่อยไปขายต่อราคาสูงๆได้เหมือนเดิม พอตกลงกันแบบนั้นครับนายตู่ก็เลยให้ยืมมา หนึ่งพัน กล่อง คูณกับกล่องละ ยี่สิบ บาท ก็เป็น สองหมื่น บาท ส่วนนายทอนครับ พอยืมมาปุ๊บไปทำยังไง นายทอนก็เลยเอาไปเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการขาย short ทันที ก็คือขายไปก่อนเลยครับกล่องละ สี่ร้อย บาท เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยนายทอนจะได้เงินมาเอ่อ หนึ่งพัน คูณ สี่ร้อย ก็เท่ากับ สี่แสน บาท เข้ากระเป๋าตัวเองทันที แล้วพอผ่านไป สาม เดือนครับ ปรากฏว่าหน้ากากอนามัยมันถูกผลิตออกมาเยอะจริงๆ คนก็เลยไม่ต้องแห่ซื้อกันมาก ถึงจุดนี้ราคามันร่วงลงมาเหลือกล่องละ สองร้อย บาทแล้ว แล้วนายทอนทำยังไงครับ นายทอนก็ไปกว้านซื้อกลับมา หนึ่งพัน กล่องด้วยเงิน สองแสน บาท เพื่อเอาไปคืนนายตู่ตามที่ตกลงกันเอาไว้ สรุปแล้วนายทอนได้อะไรบ้าง นายทอนจะได้กำไรจากเงินที่ขายไป สี่แสน บาท ลบกับเงินที่ซื้อใหม่ สองแสน บาท ลบกับอีก สองหมื่น บาทที่เป็นค่ายืม เบ็ดเสร็จแล้วนายทอนได้กำไรไป หนึ่ แสนแปดหมื่น บาทจากการขาย Short ของที่ตัวเองไม่มี ซึ่งทีนี้เราลองเปลี่ยนจากหน้ากากอนามัยมาเป็นหุ้นของ Apple หุ้นของ Tesla หรือว่าหุ้นของปตท.ในตลาดหุ้นไทย มันก็คือการยืมหุ้นของคนอื่นมาขายก่อน และหวังว่าจะมีกำไรถ้าราคามันตกลงไปแบบหน้ากากอนามัยนี่นะครับ ส่วนคนที่ถือหุ้นล่ะ เขาก็ได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยค่ายืมอะไรที่ตกลงกันไว้เนี่ย ซึ่งถ้าใครตั้งใจจะถือหุ้นอยู่แล้ว แบบว่าเราตั้งใจถือหุ้น Apple ไว้สัก สี่ห้า ปีข้างหน้า เท่ากับว่าเราก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรเลยนะ เพราะว่าเราก็ได้หุ้นคืนมาในตอนหลัง แล้วเราก็ได้ดอกเบี้ยค่ายืมอีกทางนึงด้วย มาถึงจุดนี้ครับ ทุกคนอาจจะคิดว่า โอ้โห การ Short นี่มันโคตรดีเลยนะ เวลาหุ้นตกเวลาเกิดวิกฤตเนี่ย เราก็ได้กำไรมาเพียบ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปครับ อย่าไปคิดแบบนั้น เพราะคนที่ Short ก็ไม่ได้กำไรเสมอไป ลองคิดดูในกรณีที่ว่านายทอนยืมหน้ากากนายตู่มาขายไปก่อน แล้วพอครบกำหนดราคามันไม่ลง แต่สมมติราคากลับขึ้นไปเป็น ห้าร้อย บาทเนี่ย เท่ากับว่านายทอนก็ต้องเสียเงินซื้อคืน แพงกว่าที่ขายไปตอนแรก แถมยังต้องเสียเงินค่ายืมให้นายตู่อีก เท่ากับว่านายทอนขาดทุนสองต่อเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ สมมุติว่าในตลาดหุ้นเนี่ย ถ้าเราไปซื้อหุ้นหรือเราไปเปิด long position ของหุ้นตัวหนึ่งที่ราคา หนึ่งร้อย บาท โอกาสขาดทุนมากที่สุดของเราคือเท่าไหร่ ลองคิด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 ดู โอกาสขาดทุนมากที่สุดก็คือบริษัทนั้นเจ๊ง หุ้นมีค่าเป็นศูนย์ ก็ขาดทุนมากที่สุดคือ หนึ่งร้อย บาทที่เราลงทุนไปตอนแรก แต่สมมุติว่าเราไป Short หุ้นตัวหนึ่งที่ราคา หนึ่งร้อย บาทเหมือนกัน ทีเนี้ยมันจะกลับกันแล้วครับ โอกาสกำไรมากที่สุดก็คือ ถ้าหุ้นราคาตกไปเหลือศูนย์ เราก็จะกำไรมากที่สุดก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทใช่ไหม แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดอะราคาหุ้นวิ่งไป สองร้อย เราก็ขาดทุนแล้ว หนึ่งร้อย บาท ถ้าราคาหุ้นวิ่งไป สามร้อย ก็ขาดทุน สองร้อย แล้วถ้าราคาหุ้นวิ่งไป หนึ่งพัน เราก็ขาดทุนไป เก้าร้อย บาท มากกว่าเงินทุนที่เราลงไปทีแรก เก้า เท่า เพราะในความเป็นจริงครับหุ้นมันสามารถพุ่งไปได้เรื่อยๆ และเราก็จะขาดทุนไปเรื่อยๆ มันสามารถขาดทุนได้เป็น สิบ เท่า เป็นร้อยเท่า จากเงินลงทุนแรกของเรา ขาดทุนไปจนกว่าเราจะปิดการ Short หรือการซื้อหุ้นคืนทีหลังนั่นเอง ซึ่งมันก็ไม่แปลกครับ ถ้าการ Short จะทำให้ใครหลายคนหมดตัว แถมยังเป็นหนี้อีกเพียบได้เหมือนกัน เพราะนี่แหละครับเขาเลยมีคำพูดที่ว่าโอกาสทำกำไร มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงด้วย ถ้าโอกาสทำกำไรมาก มันก็มีความเสี่ยงที่มากขึ้นตามไปด้วย อย่างตอนที่เกิดวิกฤตการเงินปี สองพันแปด ตลาดหุ้นสหรัฐตกลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือหนักมากเลยนะครับ เจ๊งกันทั่วประเทศ ลามไปเป็นวิกฤตการเงินทั่วโลก แต่รู้ไหมครับว่าคนที่มองออกว่ามันเป็นฟองสบู่ แล้วเขาไปขาย Short ตอนที่มันราคาสูงๆอะครับ ก็ได้กำไรกันเพียบ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ คนขาดทุนจากการ Short ก็มีไม่น้อย และทุกคนเชื่อไหมครับว่าเคยมีเหล่ากองทุนยักษ์ใหญ่เนี่ยขาดทุนจากการ Short เนี่ยรวมกันหลายแสนล้านแบบเกือบล้านล้านเลยอะถึงขั้นต้องปิดกองทุนกันเลยได้นะครับ และนั่นก็เป็นที่มาของมหากาพย์การ Short หุ้น GameStop หุ้นร้านขายเกมชื่อดังในสหรัฐอเมริกา จนทำให้ราคาหุ้นเนี่ยวิ่งสวนกลับขึ้นไปเป็นร้อยเท่า เพราะว่ากองทุนมัน Short กันเยอะเกินไปนี่แหละ แต่ถ้าเราเล่าในคลิปนี้เนี่ยมันจะยืดยาวเกินไปเนี่ยมันจะหลุดประเด็นซะก่อน เอาเป็นว่าขอตัดจบไว้เท่านี้ แล้วก็ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวประธานเหมียวจะมาเจาะเรื่องราวของมหากาพย์แห่งหุ้น GameStop ให้ทุกคนได้ฟังกัน ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้แล้วก็ เราจะขอทุกคนสละเวลาเล็กๆน้อยๆ กดไลค์ คอมเมนต์ หรือแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ อย่าลืมติดตามเราทั้งในช่องทาง Facebook YouTube ภายใต้ชื่อประธานเหมียวชื่อเดียวกันนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ